สวัสดีครับ สารพันพัฒนาจะพาทุกท่านเข้าป่าที่จังหวัดนราธิวาสกันครับ ป่าแห่งนี้มีความสำคัญอย่างมาก เป็นบ้านหลังใหญ่ของนกเงือก มีชื่อเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นว่าฮาลาบาลา อันเปรียบเสมือนอัญมณีแดนใต้ มรดกทางธรรมชาติของประเทศไทยครับ ป่าฮาลาบาลาเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าของประเทศไทย ที่ประกอบไปด้วยผืนป่าสองผืน คือป่าฮาลา ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา และอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส และป่าบาลา ในพื้นที่อำเภอแว้ง และอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้ และสัตว์ป่าหายากอยู่หลายชนิด โดยสัตว์ที่พบเห็นมากได้แก่ ช้าง กระทิง หมูป่า เลียงผา อีกทั้งยังมีสัตว์ป่าหายากอย่างสมเสร็จ กระสู้ชะนีเซียมัง หรือชะนีดำใหญ่ ซึ่งเป็นชะนีชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สำคัญป่าแห่งนี้ยังเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของนกเงือก ที่พบมากถึง 10 ชนิด จากจำนวนทั้งสิ้น 13 ชนิดที่พบได้ในประเทศไทย ซึ่งนกเงือกเป็นสัตว์ที่สามารถชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้อีกด้วย
นกเงือกในประเทศไทยเนี่ยมี 13 ที่นี่มี 10 แต่ที่ในบริเวณส่วนนี้ครับที่เห็นนกเงือกชัดเจนที่สุดก็จะมี3ตัว มีนกเงือกปากดำ นกเงือกหัวแรด แล้วก็นกเงือกหัวงอก พื้นที่ป่าอาลาบาลาโดยรวมเป็นต้นน้ำแม่น้ำสำคัญ แม่น้ำปัตตานีแม่น้ำสายบุรีแม่น้ำสวยกลกมีความหลากหลายพิเศษที่เขาว่ากันว่าเป็นอเมซอนแห่งไทยแลนด์อะไรประเทศไทย ต้องช่วยกันเห็นความสำคัญของป่าลาบาลา แล้วก็ไม่บุกรุกทำลายป่า การรักในที่นี่ก็คือการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืน ในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกป่าในใจคน
ก็เราจะให้ความรู้ให้กับทางผู้สูงอายุ เพื่อให้เขาได้มีกิจกรรมดีๆ เขารู้สึกมีความสนุก และก็มีความเพลิดเพลินกับสิ่งที่เราให้ เขารู้สึกมีความสุขในสิ่งที่เขาทำขอชมเชยครับว่าคนในชุมชนให้ความร่วมมือ และก็รักษาพื้นที่ป่าได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถพิสูจน์ได้เป็น10 ปี ตั้งแต่ผมก็ 30 กว่าแล้วครับ อยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าป่าลาบาลาก็เป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์พื้นที่หนึ่งครับของประเทศไทยครับ
ในประเทศไทยเรามีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทั้งหมด 60 แห่ง โดยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่มีพื้นที่มากที่สุดได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร มีพื้นที่ 3,647 ตารางกิโลเมตร และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง มีพื้นที่ 2,575 ตารางกิโลเมตร ส่วนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลานั้น มีพื้นที่ 1,591 ตารางกิโลเมตร ผลการสำรวจเบื้องต้นพบพันไม้ชนิดต่างๆมากมาย ประเภทเฟิร์นจำนวน 20 ชนิด ประเภทหวายจำนวน 49 ชนิด ประเภทไม้ต้นจำนวน 232 ชนิด มีสัตว์ป่าประเภทนก 217 ชนิด 114 สกุล 38 วง สัตว์จำพวกเลี้ยงลูกด้วยนมมี 144 ชนิด 84 สกุล 38 วง สัตว์จำพวกเลื้อยคลานมี 30 ชนิด 24 สกุล 9 วง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมี 23 ชนิด 15 สกุล 9 วง นับเป็นความหลากหลายทางชีวภาพที่มีคุณค่าต่อระบบนิเวศอย่างมากเลยล่ะครับ
คือผมเนี่ย ผลิต เยาวชนไกด์ ก็คือก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับนกเงือกเกี่ยวกับธรรมชาติคือเราจะอบรมทุกสัปดาห์ แล้วทีเนี้ยพอเวลานักท่องเที่ยวมาเราจะให้เยาวชนเนี่ย อธิบาย คืออยากให้เขาซึมซับมีจิตสำนึกในการรักบ้านเกิดครับผม
ป่าฮาลาบาลาในฝั่งจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับมีเส้นทางเพื่อความมั่นคง จากอำเภอแว้งไปอำเภอสุขิรินเป็นที่ป่าอุดมสมบูรณ์ อยู่ไม่ห่างเมือง จากนราธิวาสประมาณ100 กิโลจาก สุไหงโกลกก็40 กิโล มาง่ายมีรีสอร์ทประชารัฐมีหน่วยงานราชการผมคิดว่ามีความปลอดภัยและมีความอบอุ่นนะครับได้สัมผัสเห็นความหลากหลายทางชีวภาพ เยอะแยะนะครับอันนี้ก็ขอเชิญนะครับ
ความสมบูรณ์ทั้งหมดของผืนป่าฮาลาบาลานั้นถือเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่รังสรรค์ขึ้นเพื่อให้เป็นมรดกความงามในระบบนิเวศที่ทุกคนล้วนมีส่วนต้องช่วยกันรักษา ทั้งพันไม้ พันสัตว์ ตลอดจนทัศนียภาพที่สวยงามเหล่านี้ เพื่อหวงแหนเอาไว้ให้กับลูกหลานได้มีโอกาสได้ชื่นชม เป็นมรดกความงดงามอันสดชื่นที่มีชีวิตครับ สนับสนุนโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร